Open your mind to the energy flow. Let wisdom guide you wherever you
คุณเชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดไหมครับ คุณคิดว่าถ้าเราสามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆสามประการอย่างขอเชื่อได้รับ ที่เป็นหัวใจสำคัญของกฎนี้ เราจะได้อย่างที่เราต้องการจริงหรือเปล่า ผมคิดว่าก็คงมีทั้งคนที่เชื่อแล้วก็ไม่เชื่อ และหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีประสบการณ์ที่ดีกับกฎแรงดึงดูด และอีกส่วนหนึ่งก็ไม่เคยได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ถ้าคุณเป็นคนที่ยังใช้กฎนี้ไม่ได้ผล วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญนะครับที่จะมาเล่าให้คุณฟัง และเมื่อคุณเข้าใจเรื่องนี้ คุณจะดึงดูดทุกสิ่งได้อย่างเป็นธรรมชาติ สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับ Wisdom Vibes ได้ทุกอย่างด้วยพลังบวก Podcast ที่จะช่วยยกระดับคลื่นพลังงานของคุณ เมื่อคุณอยู่ในระดับพลังงานที่ดี สิ่งดีๆจะอยู่รอบตัวคุณเสมอ เพราะทุกสิ่งในจักรวาลล้วนแล้วแต่เป็นพลังงาน มีคำกล่าวหนึ่งนะครับ จากดอกเตอร์เวนไดเออร์ ปรมาจารย์ด้านจิตวิญญาณ ในหนังสือของเขาที่ชื่อ Manifest Your Destiny เขาบอกนะครับว่าคุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น ประโยคนี้เป็นเรื่องที่สำคัญของกฎแรงดึงดูด ที่เราทุกคนเนี่ยต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ที่เรายังใช้กฎแรงดึงดูดหรือการ manifest ไม่ได้ผล ขอก็แล้ว เชื่อก็แล้ว แต่ผลลัพธ์เนี่ยก็ยังไม่ได้อย่างที่เราต้องการนั่นก็เป็นเพราะว่าเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่เราจะได้ในสิ่งที่เราเป็น คุณอาจจะแย้งผมนะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามคิดพยายามเชื่อว่าจะได้เงินได้ทองมาตลอดแล้ว แต่กฎนี้เนี่ยก็ไม่เห็นจะทำงานสักที การที่คุณนะครับยังใช้ความพยายาม นั่นหมายความว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้เป็นคนที่จะได้รับจริงๆ เพราะสิ่งที่ทำนะครับมันผิดกับแนวทางของกฎแรงดึงดูดอยู่ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ร่ำรวยขึ้นนะครับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำเนี่ยก็คือการขอให้ตัวเองประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ เชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ร่ำรวยให้ได้จริงๆ แบบที่รู้สึกได้ถึงความร่ำรวยเหล่านั้น ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะยากมากนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงสิ่งที่เรายังไม่เคยได้รับ สิ่งที่เรายังไม่เคยเป็น คุณก็เลยต้องใช้ความพยายามในการที่จะรู้สึกถึงมัน เมื่อต้องพยายามคุณก็จะเจอกับแรงต้าน เสียงเล็กๆที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เราไม่มีความสามารถสิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆดังขึ้นมา และนี่ก็เป็นที่มานะครับว่าทำไมเนี่ยเรายังใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผล ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อการที่เราจะเชื่อและรู้สึกถึงอารมณ์แห่งความสำเร็จแบบนั้นเนี่ย มันก็ดูเป็นไปได้ยาก เพราะเราเนี่ยก็ยังไม่เคยสัมผัส ยังไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ผมมีแนวทางที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะเริ่มกลายเป็นคนในแบบที่กฎแรงดึงดูดจะทำงานให้คุณได้เป็นอย่างดี เรามาไล่ดูหัวใจสำคัญของกฎแรงดึงดูดนะครับ ขอเชื่อได้รับไปทีละอย่าง แต่ละกระบวนการเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำอะไรบ้างนะฮะ การขอเนี่ยนะครับ ก็คือการที่เราเลือกนะฮะว่าเราต้องการอะไร ต้องการที่จะมีชีวิตอย่างไร ถ้าพูดให้ง่ายเนี่ยมันก็คือการตั้งเป้าหมายนั่นเองนะฮะ สำหรับข้อนี้เนี่ยก็ตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดของข้อนี้มากเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนตัวผมอะผมมองว่าข้อต่อไปเนี่ยสำคัญมาก ข้อต่อไปก็คือการเชื่อนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าส่วนนี้เนี่ยผมให้ความสำคัญมาก เพราะมันเป็นกระบวนการที่หลายคนเนี่ยติดตรงนี้มากที่สุด อย่างที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเชื่อหรือรู้สึกได้ว่าตัวเองอะประสบความสำเร็จ เพราะไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไง เพราะมันยังไม่เคยนะครับ วิธีการที่ผมจะแนะนำก็คือการปรับเปลี่ยนมุมมองต่อความเชื่อของเราทีละนิด โดยการที่เรานะครับเชื่อมโยงตัวเราเนี่ยที่เป็นในวันนี้นะฮะกับคนที่เราเนี่ยอยากจะเป็นนะครับ ไม่ว่าจะมีอะไรสอดคล้องกันบ้างก็ตาม มาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะฮะ จากตัวอย่างเดิมนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเป็นคนที่ร่ำรวยขึ้น เราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องพยายามเชื่อนะฮะว่าเราเนี่ยมีบ้านใหญ่โต เราขับรถสปอร์ตราคาแพงอะไรแบบนี้ เพราะเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะมีความรู้สึกแบบไหนจริงๆ แต่ให้เรานะครับมองว่าคนที่ร่ำรวยเนี่ยนะฮะเขามีนิสัยเป็นแบบไหน พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยทำอะไรบ้างในแต่ละวัน อย่างเช่น คนที่ร่ำรวยประสบความสำเร็จเนี่ยเขาต้องตื่นเช้า ต้องขยัน ต้องวางแผนการทำงาน เรื่องพวกนี้เนี่ยเราทำตามได้เลยถูกไหมครับ และมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยต้องทำอยู่แล้วด้วย ถ้าเกิดจะทำอะไรสักอย่างนึงให้สำเร็จ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราลงมือทำโดยที่เราเนี่ยไม่ได้เชื่อมโยงนะฮะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือสิ่งที่คนร่ำรวยคนที่สำเร็จเขาทำกัน เราก็เลยไม่ได้รู้สึกนะครับว่าการที่เราเนี่ยทำสิ่งต่างๆในแต่ละวัน มันเป็นการตอกย้ำว่าเราเนี่ยเป็นแบบคนที่สำเร็จเนี่ยทำกันอยู่แล้ว คนเราส่วนใหญ่ก็จะไปมองแต่ปลายทางนะครับว่าที่ฉันทำงานงกๆอยู่ทุกวันเนี่ยเมื่อไหร่มันจะสำเร็จสักที เมื่อไหร่มันจะร่ำรวยสักที ความคิดแบบนี้เนี่ยก็คือแรงต้านเป็นพลังงานลบที่ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น ถ้าเรานะครับเชื่อมโยงได้ว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้เนี่ยมันคือสิ่งเดียวกับที่คนสำเร็จทำ มันก็คือการที่เรากำลังเป็นในแบบที่คนร่ำรวยเป็นกันโดยอัตโนมัติ ถูกต้องไหมครับ ยิ่งเราทำสิ่งเล็กๆประจำวันเหล่านี้เนี่ยได้สำเร็จ ความรู้สึกความเชื่อของเราเนี่ยมันก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้การฝึกสมาธิฝึกสติเนี่ยเข้ามาช่วยได้นะฮะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรักษาอารมณ์ความคิดให้อยู่กับร่องกับรอย หรืออยู่บนเส้นทางที่เราเนี่ยต้องไป ไม่หลงไปกับสิ่งเร้า หรือหมดกำลังใจไปกับความคิดลบๆไปซะก่อน เพิ่มเติมอีกนิดนะครับ แม้แต่ช่วงเวลาที่เราเนี่ยนั่งกินข้าวนะฮะ เราก็ยังสามารถที่จะเชื่อมโยงการเป็นคนร่ำรวยคนที่สำเร็จได้นะครับ สมมุตินะครับว่าคุณเนี่ยกำลังกินข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวของโปรดของคุณเนี่ยอย่างอร่อยอร่อยเลยนะฮะ คุณคิดว่าคนร่ำรวยจริงๆเนี่ยเขากินข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวกันไหมล่ะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะมีความเชื่อนะครับว่าคนรวยๆเนี่ยเขาก็กินอาหารแพงๆกินหรูๆทุกมื้อ อันนี้เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเสียทีเดียวนะฮะ คนร่ำรวยหลายคนนะครับชอบกินข้าวผัดกะเพราเหมือนกับคนทั่วไป ตรงนี้ไงครับ คุณกำลังใช้ชีวิตแบบคนสำเร็จคนร่ำรวยอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณเชื่อมโยงมันไปได้ไม่ยากเลยนะฮะ เราไม่ต้องพยายามแล้วมันก็เป็นธรรมชาติ เมื่อคุณทำแบบนี้เนี่ยในทุกจังหวะของชีวิตคุณได้ จิตใต้สำนึกเนี่ยก็จะเริ่มรู้นะครับว่าคุณเป็นใคร และอย่างที่เรารู้นะครับว่าความเป็นจริงกับสิ่งที่เราคิดเราเชื่อ จิตใต้สำนึกเนี่ยแยกไม่ออกนะครับ เพราะสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยมันชัดเจน ทีนี้ความเป็นจริงตรงหน้าของคุณเนี่ยก็เริ่มชัดเจนขึ้น เพราะความเป็นจริงในโลกนี้นะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นสองครั้งเสมอนะครับ ครั้งแรกเนี่ยในความคิด ครั้งที่สองเนี่ยคือความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้าของเรา กระบวนการสุดท้ายนะครับคือการได้รับนะฮะ มันก็คือกระบวนการที่เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะได้รับสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราเลือก หรือว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นั่นเองนะฮะ ซึ่งจริงๆเนี่ยสำหรับกระบวนการนี้นะครับ เราควรที่จะวางใจนะฮะ เพราะว่าเรากำหนดไม่ได้นะครับว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่ให้เรารู้ว่าเอาไว้นะครับว่ามันเนี่ยจะมาแน่ๆ และถ้าเกิดเราสังเกตให้ดีนะครับ การที่เรานะฮะเป็นคนอย่างที่เราอยากเป็น ได้จากการที่ทำสิ่งต่างๆสำเร็จในแต่ละวัน นั่นก็เป็นการที่เราเนี่ยนะครับได้รับสิ่งที่เราต้องการแล้วเช่นกัน เห็นไหมครับ คุณควรจะชื่นชมแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำในแต่ละวันด้วย ถ้าเราวางใจได้แบบนี้ เราจะมีความสุขสงบในกระบวนการต่างๆ ที่เราทำได้ ทีนี้กฎแรงดึงดูดเนี่ยก็จะทำงานให้คุณอย่างมีประสิทธิภาพได้ทุกวันนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะพาให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจจริงๆ ทีนี้เราเข้าใจกันแล้วนะครับว่าการที่เราเนี่ยอยากจะให้กฎแรงดึงดูดหรือว่าการ manifest เนี่ยทำงานให้เราอย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องเป็นคนที่คู่ควรให้ได้ก่อน หมายความว่าเราต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการลงมือทำ มีการสร้างตัวตนใหม่ของเราขึ้นมา อย่างที่เราคุยกันไปนะครับในส่วนของการเชื่อ ที่ผมบอกว่าคุณเนี่ยต้องค่อยๆเชื่อมโยงตัวตนของคุณกับคนสำเร็จในรูปแบบที่คุณต้องการ เช่นถ้าเกิดคุณอยากมีรายได้จากการเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง การให้คุณเชื่ออย่างหมดใจนะครับว่าคุณเป็นได้เนี่ยมันอาจจะยากและต้องใช้ความพยายามเยอะ เพราะว่าคุณก็ไม่รู้นะครับว่าการมีผู้ติดตามหลักแสนหลักล้านเนี่ยมันจะรู้สึกยังไงจริงๆ แต่ถ้าเกิดคุณเชื่อมโยงได้ว่ายูทูบเบอร์ดังๆ เขาต้องถ่ายคลิปวิดีโอทุกวัน ตัดคลิปวิดีโอให้ได้ คุณก็สามารถที่จะเริ่มลงมือทำสิ่งเหล่านี้ได้เลย เพราะมันคือสิ่งเดียวกันกับยูทูบเบอร์ที่สำเร็จและร่ำรวยเขาทำกัน และมันก็หมายความว่าคุณจะกลายเป็นคนในแบบที่คุณต้องการได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ในเรื่องนี้นะครับ การเริ่มต้นของคุณเนี่ยอาจจะมีแรงต้านที่ค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ว่าจะมาจากความเชื่ออันจำกัดของคุณ หรือจากนิสัยเดิมที่คุณเป็น ที่อาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ ให้คุณใช้ สาม ขั้นตอนนี้นะครับ เพื่อที่จะเริ่มต้นปรับเปลี่ยนตัวตนภายใน เพื่อให้กฎแรงดึงดูดเนี่ยทำงานให้เราอย่างที่เราต้องการ ข้อแรกนะครับ ตระหนักรู้ตัวตนปัจจุบัน ขั้นแรกนะครับ คือการสำรวจตัวเองอย่างตรงไปตรงมานะฮะ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคลื่นพลังงานภายในของเราเนี่ยนะครับเป็นแบบไหน เรามีความคิดความเชื่ออะไรที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก เรามีพฤติกรรมที่เป็นแบบแผนอะไรบ้างที่อาจจะฉุดรั้งเราไว้นะครับ ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะฮะ สำรวจความคิดและความเชื่อที่เรามีเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในชีวิต สังเกตพฤติกรรมที่เป็นแบบแผนของเรานะครับ ที่ผ่านมาเราทำอะไรอยู่นะครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องยอมรับจุดที่เราเป็นอยู่ให้ได้ โดยที่ไม่ไปตัดสินหรือว่าตำหนิตัวเองนะครับ การตระหนักรู้ตัวเองนะครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ยังไงเนี่ยเราก็ต้องมานั่งพิจารณาตัวเองก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อนะฮะ อันนี้คือสิ่งสำคัญ ข้อที่สองนะครับ ปรับความถี่พลังงาน เมื่อเรารู้แล้วว่าคลื่นพลังงานปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นอย่างไร ขั้นตอนต่อไปก็คือการปรับคลื่นความถี่พลังงานให้สูงขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการดึงดูด มีหลายวิธีนะครับที่เราสามารถที่จะทำได้ อย่างเช่นการฝึกสติและการภาวนาช่วยให้จิตใจสงบ แล้วก็ลดความคิดเชิงลบ การสร้างความรู้สึกขอบคุณนะครับ เป็นการยกระดับพลังงานของเราให้สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ลองเขียนรายการนะครับ สิ่งที่เราเนี่ยขอบคุณได้ในแต่ละวันนะครับ ว่าในแต่ละวันของเรามีเรื่องอะไรที่ผ่านเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่ามันขอบคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะครับ หรือว่าพูดขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับ พูดออกมาก็ได้นะฮะ นอกจากนี้นะครับ การทำกิจกรรมที่ยกระดับพลังงานเนี่ยก็สำคัญเช่นกัน เรื่องของการออกกำลังนะครับ การฟังเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจ การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาตินะครับ หรือแม้แต่การช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับ มีระดับพลังงานที่สูง แล้วก็ไม่เอาจิตใจเนี่ยนะครับ ไปวอกแวกอยู่กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับ ถึงแม้จะมีเรื่องอะไรที่มันมากระทบบ้าง เราก็สามารถที่จะค่อยๆจัดการคลี่คลายให้สภาวะของเราเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ดีได้ ข้อที่สามนะครับ สร้างตัวตนใหม่ ขั้นตอนสุดท้ายคือการสร้างตัวตนใหม่ที่เราอยากจะเป็น กำหนดคุณค่านะครับ แล้วก็เป้าหมายชีวิตของเราให้ชัดเจน เราอยากจะเป็นคนแบบไหน เราอยากจะใช้ชีวิตยังไง พัฒนาทักษะและความสามารถที่จำเป็นต่อการบรรลุเป้าหมายของเรา เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ฝึกฝนตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ ที่สำคัญก็คือการรักษาสมดุลในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม แล้วก็จิตวิญญาณ เมื่อเรามีความสมดุลนะครับ คลื่นพลังงานภายในของเราเนี่ยมันก็จะเสถียรแล้วก็ทรงพลัง ตรงนี้เนี่ยนะครับ ข้อนี้เนี่ยมันก็คือการขอเชื่อได้รับหัวใจของกฎแรงดึงดูดที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้นั่นเอง วิลเลียมเจมส์นะครับ นักจิตวิทยาชื่อดังนะฮะ เขาได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนรุ่นผมก็คือ มนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองได้ โดยการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของจิตใจ ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่เราเนี่ยพูดกันใน อี พี นี้เนี่ยมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมนะครับมองว่ากฎแรงดึงดูดนะฮะไม่ใช่เรื่องอะไรที่เหนือธรรมชาติ แต่ว่ามันเป็นกฎธรรมชาติ และมันเป็นสิ่งที่อธิบายให้เราเข้าใจนะครับว่าเราสามารถที่จะเป็นหรือได้รับสิ่งต่างๆ ทุกอย่างที่เราต้องการได้ ถ้าเราคู่ควรแล้วก็เหมาะสมที่จะได้รับ และการที่เราจะคู่ควรและเหมาะสมเนี่ยนะครับ มันก็คือกระบวนการที่เราปรับเปลี่ยนตัวตนภายในของเราให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการ เมื่อคุณเปลี่ยนตัวตนภายในทุกอย่างภายนอกจะเปลี่ยนตาม อย่ายึดติดแต่สิ่งที่อยากได้นะครับ แต่ให้มุ่งเน้นการพัฒนาตัวเองไปเป็นคนที่สมควรได้รับสิ่งนั้น อย่าลืมนะครับว่าเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่เราจะได้ในสิ่งที่เราเป็น และคุณเองก็สามารถเป็นได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมแชร์ไปให้คนที่คุณรักเนี่ยได้ฟังกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง Wisdom Vibes นะฮะ เพื่อรับพลังงานดีๆแบบนี้ไปด้วยกัน และสุดท้ายนะฮะ อย่าลืมนะครับ นำหลักการเหล่านี้เนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณด้วย ผมเชื่อว่ามันจะทำงานได้ดีนะครับกับทุกคน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
Rising higher day by day, wisdom vibes, lighting up your sacred way. When you tune into that frequency, everything flows naturally. Wisdom vibes, it's time to shine. Let your inner light divine.